Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, da, da. Dup, dup, da, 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 da.
สวัสดีค่ะ จุ๋มกินทุกที่และก็เอขี้ทุกปั๊มนะคะ ตอนนี้เลยอยู่ที่ภูเก็ต อยู่ที่ย่านเมืองเก่านะ ย่าน downtown เมืองเก่า ที่ร้านลกเทียนนะคะ เป็นศูนย์รวมอาหารพื้นเมือง จังหวัดภูเก็ตพอดีแวะไปกินชาที่ร้านมือเยี่ยมมาก็เลยดู Google Map ไปอยู่แถวๆนี้ก็เลยเดินมาถูกตรงถนนเยาวราชนะคะ มาภูเก็ตกินอะไรดีคะ
เออ
อันนี้เป็นผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะโหมาร้อนๆเลยอ่ะ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือเราเรานั่งสั่งที่โต๊ะนะ แล้วก็เขาจะเอามาเสิร์ฟเราที่โต๊ะเลย แล้วก็เก็บตังค์
อันนี้เหมือนผัดหมี่ผัดหมี่เนาะใช่ไหม
ผัดหมี่มีเรื่อง มีเรื่องนี่
ใช่ไหมมีเรื่องมีเรื่อง
มี มีเรื่องแล้วนี่หมูเยอะนะนะแต่ก็เยอะนะ เยอะอยู่นะหกสิบบาทแล้วก็จะเป็นลูกชิ้นปลา
อืม ปลาอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นปลาอะไรก็ไม่รู้ ลวกจิ้ม เดี๋ยวกินให้ดูก็รู้ลูกชิ้นปลาลวกจิ้มนะคะ อืมน้ำจิ้มแซ่บมาก ร้านนี้ห้าสิบบาท หมูตะเต๊ะหกสิบบาท กินหมูตะเต๊ะ
หมูสองสะเต๊ะนะไม่ใช่สะเต๊ะเดียวนะ
อันนี้สิบไม้นะคะหกสิบบาท มาพร้อมกับขนมปัง อืม
ขนมปังปิ้ง
อืมถือว่าโอเค รสชาติดี เอาแบบนี้แบบนี้
ยกมานะ
ยกมาอะไรละร้อน
ผัดหมี่ผัดหมี่ ผัดหมี่นี่ แล้วคิดถึงร้านลุงเสือทุ่งสงนะ
มาร้อนๆเลยอ่ะ อืมร้อน ที่กินนี้คือรสชาติดั้งเดิมนะไม่ได้ปรุง
ไม่ไม่ใส่นั่นไหนพริกไทยอ่ะ
เป็นคนกินอะไรไม่ปรุงมาใส่พริกไทยให้หน่อย
หอมหอมนะอ่า
อืม หอมสะเทือนเลื่อนลั่น
ลูกอะไรนะ
ตอกไข่แดงเลย อืม แบบนี้ก็อร่อยรสชาติดี อืม เวลามาเที่ยวนะคะ ร้านละนิดร้านละหน่อยพอคือกินสองอย่างสามอย่างแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งไปเรื่อยๆ ถ้าจะว่ามาหาอะไรกินเนาะ ร้านลกเตียนนะคะ ศูนย์รวมอาหารพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตอยู่ตรงไอ้เนี่ยถนนเยาวราช ตรงเมืองเก่านะ
ตรงที่วัยรุ่นชอบมาถ่ายรูปอะ
ฮะที่เขาชอบมาถ่ายรูปเมืองเก่ากันสวยๆอ่ะ แวะกินได้นะคะ
ราคาก็พอพอกินได้
อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสมกินทุกที่เอ๋กินทุกปั๊มนะคะขอบคุณค่ะ
Alright, alright, alright. Okay.